ตั้งแต่เปิด
มองอะไร
ตีน มาทำกูได้นะมึง
ใครเห็น ฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอะ อยากรู้ไปทำไม นี่นายพูดเรื่องอะไรอะ
แหละ ควายจะบอกใบ้อะไรบางอย่างก็ได้นะ
มันจะใช้วิธีไหนอะ
เราว่า
ไปไหนดิ แล้วมันทำไม ไปไกลไปอย่ามา
จะช่วยอะไรลิลลี่ได้บ้างนะ เราจะช่วยลิลลี่ยังไงดี ช่วยอะไรได้บ้างนะ
ไม่ออกอะ
เราจะทำยังไงดีอะ ผลจะออกมายังไงก็ช่าง เราทำดีที่สุดละ ก็หวังว่าพวกครูจะเปลี่ยนใจแล้วนะ
ไปเกิดได้แล้วพลอย
ไม่เป็นไรหรอกนะ เราอยากอยู่จนกว่าลิลลี่จะเรียนจบอะ
ไม่ต้องเลยเธอไปเกิดได้แล้วไม่ต้องห่วงอะไรฉันเลย
เอานะ เราไปก่อนแล้ว
ดื้อจริงๆ
ลิลลี่ คุยอะไรกันเหรอ
คุยอะไรอ่ะเถียงกันซะมากกว่า
หึ เถียงเรื่องอะไรอ่ะ
ก็พลอยอะดิ ไม่ยอมไปเกิดสักที
ทำไมอ่ะ พลอยก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วนี่
แต่พลอยบอกว่ายังห่วงอยู่อ่ะ พลอยอยากให้ฉันใช้ชีวิตในโรงเรียนนี้แบบ happy อ่ะจนกว่าฉันจะเรียนจบ
โอ้โห งั้นน่าจะไม่ได้ไปเกิดยาวเลยอะ แล้ว ความสุขของลิลลี่คืออะไรอะ
โหความสุขของฉันเหรอ อืม ฉันชอบขับรถแต่งคอสเพย์อยากกลับไปเรียนให้ได้คะแนนดีๆอยากช่วยคนอื่นด้วย แล้วก็
แล้วก็
นาย
เราเนี่ยนะ
คือฉันรู้สึกว่า เวลามีนายอยู่ใกล้ๆอ่ะ ไม่ว่าฉันจะเจอเรื่องแย่แค่ไหนฉันก็จะผ่านมันไปได้ ความสุขของฉันก็เลยมีนายอยู่ตรงนี้ด้วย คือฉันรู้นะว่าฉันไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นน่ะ ฉันขอถามนายสักแบบ 3-4 ข้อได้ไหม
อืม
อืม นายคิดยังไงกับรอยสักพวกนี้อ๋อ
ดีนะ เป็นตัวของตัวเองดีอ่ะ ได้แสดงสิ่งที่เราชอบผ่านร่างกาย ยอมเจ็บปวดเพื่อสลักมันไว้ เราว่ามันเป็นความกล้าหาญอย่างหนึ่งเลยนะ
ข้อต่อไปฉันขอทดสอบพลังนายหน่อย
เอาจริงดิ เราสู้ไม่เป็นนะ
เอานะเดี๋ยวอ่อนให้
เราทำไม่ลงหรอก ผู้ชายไม่ทำร้ายผู้หญิงอ่ะ
นี่นายเชยชะมัดเลยเดี๋ยวนี้เขาเท่าเทียมกันแล้วไม่รู้เหรอ
ก็เราเชยอ่ะจะทำไม ยังไงเราก็ไม่ทำร้ายผู้หญิงอ่ะ
เธอน่า แล้วนายคิดว่านายจะสู้ฉันได้เหรอ
เฮ้ยได้ไม่ได้ไม่สำคัญอ่ะ แต่เราไม่อยากทำ
เอาเถอะนะฉันไม่ซีเรียสเร็ว เร็ว
เฮ้ย
เร็ว
เฮ้ย
เร็ว กาดตกแล้วนะ
ลิลลี่
คือ นายเป็นผู้ชายคนแรกเลยอะ ที่รับฉันได้แล้วก็ทำเพื่อฉันขนาดเนี้ย ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลยอะ
รู้สึกยังไงหรอ
ชอบ
ฮะ
เออ ฉันชอบ
อะไรนะ
ฉันบอกว่าฉันชอบ
ไม่ได้ยินอ่ะ
โฮ้ย
เอ้ย
ฉันบอกว่าฉันชอบนายได้ยินชัดไหม
ชัดแจ๋วเลยครับ แล้วเราก็ได้แฟนคนแรกในคืนวันฮาโลวีน ถึงเธอจะห้าว หัวแข็ง แต่เธอก็น่ารักไม่เหมือนคนอื่นเลย
ทุก คำที่ฉันไม่พูดออกมา ร่องรอยในใจฝังลึกคำเวลาตัวฉันไม่มีใครเห็นคุณค่า แค่ฉันต้องฝืนอดทนตลอดมาเธออาจไม่รู้ว่าฉันต้องปิดตาซ่อนน้ำตาไว้ใต้ท่าที่แข็งกร้านดูแข็งแข็งเพราะโลกบังคับมาแต่ใจข้างในกลับอ่อนแรงล้า อยากจะกรีดเสียงให้ดังออกไป Can you hear me? I'm breaking inside. โลกไม่เคยแค่ฉันใจมันเลยด้านชาลุกขึ้นมาทุกวันเพื่อไม่เป็นคนไร้ค่าฉันสู้ด้วยแรงแห่งใจ ปัดเป่าความเจ็บ with my drive พวกเซแซ no more lies Just me. Watch me rise. ผ่านมากี่คืนต้องคุมใจเย็น คำพูดกระแทกก็แทงใจเน้น โดนมองด้วยตาไม่มองให้เห็น ว่าฉันเป็นคนไม่ใช่ของเล่น หัวใจที่เจ็บไม่ได้เยือกเย็น แต่ต้องทำมันไม่ลำเค็ญไม่ได้เข้มแข็งแต่ต้องแกล้งเป็นให้มันรู้ไว้ฉันไม่ใช่ประเด็น Hey ไม่มีโลก but I still stand น้ำตาตกใน they don't understand เจ็บจากความจริง still I won't bend อย่ามา fake it I ain't your trend. โลกไม่เคยแค่ฉันใจมันเลยด้านชาลุกขึ้นมาทุกวันเพื่อไม่เป็นคนไร้ค่าฉันสู้ด้วยแรงแห่งใจ ปัดเป่าความเจ็บ with my I try กลัวเสแสร้ง no more lies. Just me, watch me rise. วันนี้อยากมีเธอที่มองเห็นใจ เข้าใจความจริงที่เคยซ่อนอยู่ข้างใน จากวันที่ฉันไม่เคยมีใครเข้าใจ คงทำให้ฉันกล้าก้าวไปไม่หวั่นไหว โลกไม่เคยแค่ฉัน ใจมันเลยเดินช้าลุกขึ้นมาทุกวันเพื่อไม่เป็นคนไร้ค่า ฉันสู้ด้วยแรงแห่งใจ ยังคงมุ่งมั่นไม่คลายแม้หนทางยาวไกล I rise, watch me fly.